Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
คำเตือนละครเรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาให้ก่อเกิดดราม่าใดๆ ที่เห็นนั้นเป็นการแสดงของตัวละครโปรดใช้จักรยานในการรับชม
น้องเรากลับบ้านกัน เอ๊ะทำไมวันนี้เงียบเงียบงงจังเลย
ไงพี่
น้องเรารีบกลับบ้านกันดีกว่า
Okay.
น้องวันนี้เงียบมากเลย เดินอีกนิดเดียวก็จะถึงบ้านแล้วน้องปะ
Okay.
สองพี่น้องเดินกลับบ้าน โดยไม่รู้เลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในโลกใบนี้
หนูเหนื่อยอ่ะ
น้องไม่เป็นไรใกล้ถึงบ้านแล้ว ปะ เฮ้ยนั่นรองเท้าใครอ่ะ
อายุหัวกา
มาถึงบ้านแล้วน้อง
เฮ้อ วันนี้คนหายไปไหนหมดเนี่ย เงียบจังเลย แชทหาผู้ชายดีกว่า
ในระหว่างนั้นได้มีซอมบี้ฝรั่งโผล่มา แต่ผู้หญิงคนนี้เขาไม่รู้ตัวเพราะมัวแต่แชทกับผู้ชาย
เฮ้ยทีวีก็ดูไม่ได้เมื่อไหร่แม่จะกลับมาเนี่ย เฮ้ยนั่นเสียงประตูอะไรอ่ะเราไปดูกันดีกว่า เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
หนูกลัวพี่
มันจะเข้ามาหรือเปล่านะน้อง มันเปิดเข้ามาชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยน้อง มันต้องเข้ามาได้แน่เลย เอาล็อกไว้ดีกว่า ไม่งั้นเข้ามาแน่เลยน่ากลัวมาก ใครก็ได้ช่วยเราด้วยอะไรติดอยู่ในบ้าน
แล้วออมเล็ตกับเชอร์เบตจะเป็นยังไง โปรดติดตามตอนต่อไป